เป็นที่ถกเถียงกันเรื่อยมานับ 10-20 ปีครับ สำหรับเมทซี่และโรนัลโด้ บางคนก็บอกว่าโรนัลโด้เก่งกว่าเมทซี่ บางคนก็บอกว่าเมทซี่เก่งกว่าโรนัลโด้ นี่แหละครับ เป็นเรื่องที่เถียงกันไม่จบไม่สิ้น แต่ก็ยังมีความคิดเห็นแฟนบอลบางกลุ่มออกมาพูดแบบนี้ครับ บางกลุ่มก็บอกว่าโรนัลโด้นั้นมากด้วยความสามารถก็จริง แต่เขามีความพยายาม เขาคือต้นแบบของนักฟุตบอลมากๆ เนื่องจากเขาฝึกฝนมันจนสำเร็จและกลายเป็นนักบอลระดับโลก นี่แหละครับ คือพรแสวงอย่างแท้จริง ส่วนแฟนบอลอีกกลุ่มก็บอกว่าเมสซี่นั้นเขาแทบไม่ต้องฝึกฝนอะไร เพราะพรสวรรค์ที่พระเจ้าให้มานั้น มันติดตัวเขามาตั้งแต่เกิดแล้ว เราไม่ควรจะเทียบว่าสองคนนี้ใครเก่งกว่ากัน แต่ควรจะให้นึกถึงสองคนนี้ที่เขาโลดแล่นอยู่วงการฟุตบอล สร้างสีสันมากมาย และสร้างความสุขมากมายให้คนบนโลกฟุตบอลได้ดู นี่แหละครับทำให้ฟุตบอลมีสีสันที่สุด สองคนนี้คือนักฟุตบอลที่คนทั้งโลกจะจดจำไปตลอดกาล พวกเขาทั้งสองคือตำนาน และจะหาใครมาเทียบสองคนนี้คงหาได้ยากจริงๆครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารฟุตบอลต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ